สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวอีกแล้วครับ ดูนะคะ อะดึงดังดึงดังดึงดังเหรอลูกฮะอะดึงดังดึงดังอยากลุกครับ พยายามที่จะลุกนะคะพยายามที่จะลุก เดี๋ยวนี้แข็งแรงมากๆเลยนะคะดูดูเขาทำดูเขาทำ จะนอนแบบนี้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ตลอดเลย แต่มือเนี่ยพยายามยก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  ยกมือขึ้นมาสิลูกยกมือ กินเก่งนะคะกินเก่งมากๆแล้วเวลากินกินไวมากๆเลยนะคะบุญมี เวลาที่เขากินเดี๋ยวยังไงวันนี้ดูความน่ารักของน้องๆนะคะเพราะว่า วันนี้แม่กิ่งให้ช่างมาทำไฟนะคะ ให้ช่างมาทำไฟมาติดไฟในบ้านหลายจุดเลยเนาะที่มันเสีย จุดไหนที่มันเสียก็ให้ช่างมาดูให้ค่ะแล้วก็ได้ไปติดโซลาร์เซลล์ที่คุณตาคุณยายหมอเคยส่งไฟโซลาร์เซลล์มาให้ก็เลยให้ช่างมาติดให้วันนี้ด้วยค่ะ เท่ากับวันนี้ได้ติดโซลาร์เซลล์ไปสองจุดแล้วก็ เอ่อ เอ่อติดไฟที่มันเสียเสียไปอีกสามจุดค่ะสามจุดพวกปลั๊กพวกอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้ก็ให้ช่างทำไปห้าจุด วันนี้แม่เสียเงินอีกแล้วใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะ ดูนะคะ อันนี้คืออาการที่เอ่อตอนแรกๆกลัวนะคะตอนแรกๆกลัวพากันหนีไปนั่งแบบนี้กัน เวลาที่ลูกๆบ้านแม่กิ่งเวลาใครแปลกปลอมเข้ามาคนที่ไม่เขาไม่คุ้นชินเข้ามาเนี่ยเขาก็จะหนีขึ้นไปนั่งบันไดแล้วก็อยากจะดูนะคะก็จะพากันนั่งส่องตรงนั้น แต่พอเดี๋ยวเขาเข้ามาสักพักหนึ่งค่ะ ก็จะค่อยๆทยอยลงกันมา แล้วก็คนที่ไม่กลัวก็มีนะคะคนที่ไม่กลัวก็มีทองมั่น ทองมั่นก็พยายามที่จะไปยืนเกาะแกะอยู่กับช่างนะคะ ใช่ไหมสายฟ้า กลุ่มนี้กลุ่มนี้ยังกลัวกันอยู่นะคะ ทองมีทองจันทร์ทองก้อนทองหยิบทองหยอดนะคะยังกลัวกันอยู่แล้วก็บางคนก็อยู่ข้างบนนะคะ กลุ่มไม่กลัวก็มีเยอะค่ะกลุ่มไม่กลัวก็มีเยอะอยู่ข้างล่าง นัวเนียนัวเนียกะช่างเพราะว่าช่างเองก็ที่บ้านก็มีแมวสามสิบตัวเหมือนกันค่ะที่บ้านของช่างก็มีแมวสามสิบตัว พวกเขาก็เลยได้กลิ่นก็เลยไม่ไม่กลัวกันสักเท่าไหร่ค่ะเพียงแต่ว่าแรกๆถ้าคนแปลกหน้ามาก็จะกลัวก็จะวิ่งหนีขึ้นไปหลบที่บันไดนั่นนะคะ อ่ะแล้วบุญมีล่ะลูก อันนี้คืออาการตอนที่แม่กิ่งยังไม่ได้ออกไปห้องทำงานนะคะ ให้นอนอยู่ตรงนี้ก่อน วันนี้บุญมีกินข้าวอยู่ในบ้านใช่ไหมลูก ตอนที่แม่กิ่งเอาอาหารวางไว้ให้นะคะ ให้เขากินเนาะ จับให้เขากิน น้องๆกลุ่มเสือทั้งหลายเนี่ยค่ะ ไปแย่งเขากินนะคะ ไปแย่งเขากิน แม่กิ่งก็ต้องคอยปัดออกค่ะ ถึงเหตุผลหนึ่งที่เวลาบุญมีกินข้าวในบ้านกินไม่ได้ค่ะ ดูความน่ารักและเอ็นดูของเขานะคะ กอดคอพี่ ดูดูดูเขา รุ่นเล็ก รุ่นเล็กขนาบรุ่นใหญ่ใช่ไหม กอดพี่ทองหยิบนะคะ สายฝนของเรา เอ่อ กลุ่ม กลุ่มนี้ <laughs> ดูพยายามส่อง อันนี้คือช่างทำอยู่ ทำอยู่ทางโซนห้องครัวนะคะ แล้วเขาพยายามอยากรู้อยากเห็นกัน อันนี้นำชัย นำชัยกินอาหารนะคะ นำชัยกินอาหารอยู่ อันนี้คือหลังจากที่ช่างกลับไปแล้วนะคะ หลังจากที่ช่างกลับไปแล้ว แต่ละคนก็จะมาปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็มุมนั้นก็เป็นพี่น้องเขาแต่งตัวให้กันนะคะ เนี่ยค่ะ สองคนมุ้งมิ้งแต่งตัวให้กัน สายฝนกับสายทานนะคะ โตเป็นหนุ่มเป็นสาว โอ้ยหางใครปิดเนี่ย โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะ หางทองอุไรปิดนะคะ แม่เดินเข้าบ้านเป็นไม่ได้เลยนะคะ ก็จะพากันยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยแบบนี้ค่ะ น้ำชายยังกินไม่เลิกนะคะ ยังกินไม่เลิก กินเก่งอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่อ้วนค่ะ น้ำชัยต้องให้เวลาอีกสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาเป็นแมวที่สูงยาวเขาดีค่ะ แล้วกลุ่มหลังบ้านของเรานี่ใคร พี่ทองทิวครับ กลุ่มหลังบ้านพี่ทองทิวก็ส่องน้องนะคะ อยาก อยากดูน้องๆค่ะ อยากดูน้องๆ แอบส่องน้องใช่ไหมลูก อันนี้ทองสุกค่ะ ดำน้อยของแม่กิ่งเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือน่ารักขึ้นทุกวันค่ะ สำหรับทองสุก อันนี้แม่ลูเซีย แม่ลูเซียกับลักกี้นะคะ แม่ลูกเขา จะเห็นเขาบ่อยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวนี้เห็นบ่อยค่ะ เดี๋ยวนี้เห็นบ่อย เห็นแม่ลูกเขาแบบว่า นุ้งนิ้งนุ้งนิ้งกันเนาะ แม่ลูเซียแวะกิ่งเดินไปใกล้ๆอย่างนี้ไม่วิ่งหนีนะคะ แต่พอแม่จะเอามือจับนางไม่ให้จับแค่นั้นเอง กลุ่ม กลุ่มที่ไม่ให้จับอ่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แม่สายลุงเองก็เหมือนกัน ทองอำไพแม่กิ่งจับได้ แต่พอรู้ว่าเป็นแม่จับ รีบ รีบ เอ่อ จะกัดแล้วก็กระโดดหนีเลยนะคะ แต่ถ้าช่วงที่อยากกินมาอ้อนน่ะ ร้องร้องมาหาน่ะ คือแม่จับได้ โอ้ย หนุ่มน้อยของแม่ หนุ่มน้อยนะคะ หนุ่มน้อยนำโชค พุงสีชมพูเลยนะคะนำโชคของเรา อ้อนนี่ก็เป็นแมวที่อ้อนอ้อนสุดๆเช่นกันค่ะ อ้อนมากอ้อนไม้ นำนำชัยนี่ก็เหมือนกันนะคะนำชัยนี่จะอ้อนให้แม่กิ่งอุ้มแล้วก็ชอบซุกนะคะ เหมือนแบบเหมือนกับว่าเขาคุ้นเคยกับแม่กิ่งมานานเลยนะคะนำชัยอ่ะ ทั้งนำชัยนำนำโชคเนี่ยค่ะ งั้นคลิปนี้เด็กๆส่งความน่ารักแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่รักและก็เอ็นดูเด็กๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ